สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางเด้อจ้า พี่น้องจ๋ามาพบกับหน่อยอีกแล้ว มื้อนี้อยู่ในครัวจ้าพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ผู้บ่าวเก่าสิมากินข้าวนำจ้าพี่น้องหน่อยก็เลยแบบฟ้าวเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าผู้บ่าวเก่าหน่อยสิเป็นไผแล้วหน่อยสิได้หยังให้เพิ่นกินเนาะจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยตื่นเต้นหลายโทรมาล่วงหน้าแค่สองชั่วโมงพี่น้องมาเบิ่งเอาว่าหน่อยสิได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินด่วนขนาดนั้นเนาะจ้าโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อน
กับข้าวเราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่
ไอ้คือพอยังว่ากินแบบนี้
คือพ่ออหย่างวะดิ
อืม
คือพ่อบ้านนอก
มัน
คือพ่อคือบอกภาคอีสาน
อุ้ยน้ำตาสิไหล
อ่านี่ส้มตำส้มตำส้มตำของหน่อยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอ้ยมีบกกอกสองหน่วย
<laughs>
แล้วก็ส้มตำอ้อเนาะหน่อยๆพ่อกระเทินเนี่ยแหละครับจังสี่แล้วมันจังกินแซ่บ
เพื่อนเอิ่นมาต่ำพ่อเป็นแจว
อืมตำพ่อเป็นแจวแล้วก็ของเราก็จะมีนอกจากส้มตำเรามีนี่ด้วยนะครับหมูทอด
อืม หมูทอดงานแต่ง
หมูทอดงานแต่งอันนี้ลักษณะจะเป็นแบบหมูทอดคือทางอีสานบ้านเฮาที่เป็นลักษณะนี้เป็นงานแต่งก็จะมีหมูทอดแบบนี้
แมน แมนกับข้าวเหนียวกับส้มตำ
อ่าหลังจากนั้นก็จะมีอะไรนี่
อ่า ออม
ออมไก่
แมนออมไก่ใส่ผักชีลาวใส่วุ้นเส้นนี่วุ้นเส้นอยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้องจ้ะคือวุ้นเส้นเอาไว้ข้างล่างแล้วก็ตักน้ำร้อนใส่มันจังบ่อืดนี่เป็นเคล็ดลับด้วยจ้ะนี่
ออมไก่ อ้าว อ่านี่
นี่จ้ะ
เป็นแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับอ่าว่างว่างไว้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 ให้พี่น้องเห็นครับนี่เป็นแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับแซ่บๆพี่น้องครับทางก่อนเป็นสมพักครับพี่น้องสมพักสมพักที่พี่น้องเห็นฝรั่งไม่เคยเห็นสมพักครับพี่น้องครับมึงงงอะไรจอน
ใช่ อ่ะ อ่ะ แมน
ก็ทำไมผักมันเหี่ยว
เอา
อืม เขาคัน
เขาคั้นไง
เขาไม่เรียกว่าเหี่ยวเขาเรียกว่ามันนิ่มเขาคันให้มันนิ่มเขา นวดให้มันนิ่มลองชิมดูอันนี้อ่ะชิมดู
คืออะไรอะ
นั่นแหละต้นหอม
นี่ทำเองมือด้วยนี่
ต้นหอม อืม
อืมดม
อ๋อบักนี่
ต้อง
นิสัยต่างชาตินะมาบ้านเฮามันสิกินหยังมันต้องดมก่อน
ดมก่อน
มาครับกินข้าวด้วยกันวันนี้ที่บ้านของลำดวนบางรักซอยเก้านะครับหรือว่าน้องหน่อยนะครับ
มาม่าจ้าพี่น้องจ้ะ นี่มีตับ มีกึนจำได้ป่ะบ้านเฮาเนาะเวลานั้นเนาะก็สิมีกึนอยู่พวงเดียวมีอันเครื่องในอยู่พวงเดียวเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง
ตับไก่ อ่า ตับไก่อ่าเขาเรียกว่าตับไก่ในตัวไก่ตัวหนึ่งมันจะมีตับแค่ตับเดียวมันบ่
นี่ ดีแมน
แล้วจะเป็นคนพิเศษเท่านั้นในบ้านนั้นถึงจะได้กินนะครับถ้าอย่างนั้นเราบักนี่บักนี่
ถึงจะได้กิน แมน
มือมึงนี่รูใส่ตำบักฮงเลยมึงจะเอาหยัง
อ้าวที่เอาตำบักหุ่งเอาหมูทอดมึงก็ส่งข้าวเหนียวมาให้กูแดกกับอีหยังเลยเนี่ย
เอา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 มือยาวๆเอา
เออ เออส่ง ส่งกับส่งบ่ครบเอาไว้
เอาลองซิมเบิ้งลองซิมเบิ้ง
ลองเบิ่งนี่สูตรหน่อยเอง
เออ
น้ำปลากับบ่มี
มันได้ซิมแล้วแหละ
อ๋อเออแม่นนะลืมข้าว
เอา
แล้วซิมซื้อว่าเขาได้กินเต็มลองเบิ่งลองกินเต็มเบิ่ง
อ่ากับกับข้าวอย่าย้ายที่อย่าย้ายที่เอาไว้ที่เดิมเออ
อ๋อโอเค เป็นได
อยากได้กินยังก็ตักเอาเป็นอะไรแซ่บอยู่ตัว
ตักแค่คำเดียวเหรอ
ฮะ โอ้ยมึงอย่าอยากกับแนวกินหลายบักคามึงมือมึงก็ยาวอยู่อันไหนมึงอยากกินไหนมึงก็เศร้าเอา
เออ เราก็ได้กินหมู
เออมึงก็ยิบเอาแค่นั้นแหละ
ซีมึงดูหมูงานแต่งเคยกินป่ะเจ้า
ยากยากซ้ำเลี้ยงลูกคนหนึ่งอะกูเนี่ยเฮ้ย กูนี่มัน
ผู้เจ้าไปใช้ผู้เจ้ากับพี่กันทั้งสี่เนาะ
กูก็เมื่อยนะมัน
ไอ้เหลือ
ฮะ
มึงเมื่อยมึงก็ต้องสนใจกูเลย
เออ
กูซีแดกยางมึงก็ปล่อยกูแดกเลยมึงไม่ต้องว่าว่าอีหยังดอกมา
เออเอา
เออ
มึงเลย
เอาตับตับตับ
เอาเอาเอา
ตับตับตับ
คนพิเศษเอาผู้ใดเสร็จเป็นคนพิเศษมานี่
อ่าตับตับ
โอ้ยเสร็จร่อนกับป้าตัดนะจ้า
เอาเอาเอาไข่ลำดวนเอาละเอา
โอ้ยเห็นน้ำด่วนไหวด้วยขอบคุณจ้า
ตับตับ อ่าตับตับตับเดี๋ยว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 
มันนี่เป็นคนพิเศษอันนั้นกลืนกลืนหนามึนนะ
อ่า เออเนี่ยเอาไข่บางนี้เอาเป็น ผมยังไม่ได้ชิมส้มตำของน้องลำดวน เนี่ยเขาเกิดมายังหัว
มูยังเออมายัง
กินตำบักหุ่งบ่มีผักเนี่ยมันบ่แม่นแนว
เอ้าชิเป่งแล้วเดี๋ยวลืมนี่เดสมพักนี่เดว่ามีผักจังไหนนี่ก็เว่าไป
คือบ่เก็บหย่อนน้ำปูมากวะ
เออนั่นที่ล่ะเอาประสัน
บ่บ่เอาแล้ว
อืมจบ
เอาลองชิมดูขออนุญาตชิมดูนะครับส้มตำของน้องหน่อยนะครับหรือว่าน้องลำดวน
มาเอาให้เอาให้ซิ ชิมมึง
อืม
มันเป็นไง
อืมสมประกอบดีเยอะ
แม่ไม่ใส่ประกอบกับสมเยอะสิไปใส่แบบน้ำเหียงเราประกอบสมแบบสมหวานหวานจ้ะเนี่ยมักสมประกอบหวานหวาน
เขาเรียกว่า ตำตำเป็นแจ่ว
อืมทำเป็นแจวแมนจ้ะปานี่มาลำดวนสิกินตับไก่ของไอ้รวย
อืม อ๋อครับผม
เป็นคนพิเศษที่ตับไก่ อืมแซ่บ
อืม
หวาน อืมคนพิเศษนะ
มันฝรั่งกินสมพัก
กินบ่บอกว่าจ๋าพี่น้องจะรีบตัว
อืมเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วมันถูกใจกูอยากกินอ่ะทำไมอ่ะ
น่ะ เหมือนสลัดไหมเหมือนสลัดไหมพี่
ทำไมกูแค่กินข้าวมึงก็ต้องมองกูหัวเราะใส่กูอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว มันอยากจะหยอกเนี่ย
อืม
อ๋ออะไรกันเนี่ย
อันนี้กูอยาก
เอาเอาข้าวเหนียวให้อาอีกแนว
เอาอยากเดี๋ยว อันนี้มันว่าอ๋อ
ข้าวเหนียวนิ่มนิ่มหอมหอมเนี่ย
เออเขาไม่บ่นี่
แม่งจะหอมหอม
เขามาทางไหนมาทางละเอียด
นิ่มครับ จักสิทางไหนอ่ะมาจากทางตลาดใช่ป่ะ
อืมเขาซื้อกินมันบ่
อืมกับข้าวในเฮ็ดเองเฉพาะเขาเนี่ยไม่ได้ปลูกกินบ่มีหน้าก็เลยไปซื้อ
อืม เอา
อืม
หน่อยหรือว่าลำดวน
จ้ะ
ชีวิตปัจจุบันเนี่ยถือว่าโอเคไหมสบายไหมหรือลำบาก
ก็ตามอัตภาพจ้ะ
ตามอัตภาพคืออะไร
แม่นตาม คนเฮาไม่มีใครสุขตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใครทุกข์ตลอดเวลาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็สิมีสุขแน่ทุกข์แน่ปะปนกันไปจ้ะต้องบอกว่าสิว่าจังไดก็นั่นแหละคือหน่อยบอกอะค่ะก็มีความสุขตามอัตภาพเนาะจ้ะ
อืม
ช่วงเวลาที่เลวร้ายมันก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขมากยิ้มมากมันก็มีเนาะจ้ะพี่น้องปะปนกันไปจ้ะแต่ว่ามีสติเอาไปอยู่กับมันแค่นั่นแหละก็ใช้ชีวิตใช่ตามอัตภาพ
ตามอัตภาพ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นจ้ะพี่น้องย่ามทุกข์ก็อ้าวโอเคทุกข์ก็ให้รู้ว่าทุกข์ย่ามสุขก็ให้รู้ว่าสุขจ้ะ
อืม
<laughs> สิโอเคบ่ก็โอเค
อยู่คือบักม่วงนี่บ่
แม่น
ย่ำดิบกะดิบย่ำสุกกะสุก
รีบ แม่น <laughs> หยอกผู้บ่าวเก่าหยอกกันหยอกกัน
เสียงรถข้างบ้านอาจสิดังนิดนึงนะครับเรื่องจังหวะเขาจะสตาร์ทรถแต่ช่องเราไม่เป็นไรช่องเราคือเพียวๆเรียวๆไปอย่างนี้แหละ
แม่นแม่น เดียว แม่นจ้ะ
ได้ยินเสียงรถก็คุยกันไป
แม่นจ้ะ
ช่วงจังหวะได้ยินเสียงรถเขาก็จำตำบักหุ่งกันไป
โอ้ยตายพี่น้องซุ่มไอ้แล้วใส่อันพี่จอนเนี่ยขอใช้มือนะ
ใช้ไปเลย
ใช้มือหยิบนะล้างมือแล้วล่ะมาก่อนยังเขา
เอ้ย
ลอง
บอกขอเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะป้ามันนี้ไม่กินข้าวแซ่บครับ รู้สึกว่าแบบกินเอาอีกไหมพี่จอนพี่จอนข้าวเหนียวไหมคะ
ผมครับ
แบ่งกันเรา อันนี้แซ่บพี่นี่
อืมข้าวเหนียวอ่อนมากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแซ่บ
ข้าวเหนียวอ่อนนุ่ม
อยากกินแซ่บมากเงินมากเงินน้องดูดูเด้อน้องให้กิน
เออเดี๋ยวกูแลนมาซื้อมือแล้ววะ
งานเลย
มากินข้าวมากินข้าว
แม่
มากินข้าวเราก็เว้ากัน
มาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากกินอิหยังอ่ะไลน์มาบอกหน่อยก่อน
อ่า
ไลน์มาบอกได้เลยเดี๋ยวหน่อยสิจัดไว้ให้
นี่ดิ
จ้าใช่ใช่ใช่ก็เหมือนเป็นพี่น้องแบบคือ หน่อยอยู่แค่กับลุงนะจ๊ะบางที่ก็อยากแบบเปลี่ยนพี่เฮ็ดคือพ่ออยากพ่อพี่น้องอยากนั่งเบ้ากันยังสินะจ๊ะล้อมวงกินข้าว
เอาเปิดมาแล้วนะบอกว่าอยู่กับลูก เนี่ยคนดูก็ต้องสงสัยแล้วถ้ามาอยู่กับลูกเนี่ย
อืม อืม เอ้า
ถามแทนคนดูเลยบ่มีผัวบ่
<laughs> ติดต่อไปยังไง
เอ้า ใช่ไหม จริงๆต้องบอกว่าอยู่กับลูกอยู่กับแฟนอยู่ครอบครัว
เอาก็อยู่กับลูกก็ไม่ได้อยู่กับแฟนเนาะเอาที่วางเนี่ยก็อยู่กับลูกก็บอกว่าอยู่กับลูก
คือบอกง่ายๆพี่น้องครับเอาตอบแทนก็ได้คือสาวลำดวนเนี่ยเป็นสาวใหม่ๆ เป็นว่า เป็นสาวใหม่ๆกินเขาอยู่เดี๋ยวผมบอกต้องเป็นเป็นสาวใหม่ๆเลี้ยงลูกผู้เดียวอยู่ผู้เดียวมากแมันว่า
สาวแม่ใหม่คือแบบสามีตายไปแล้วเหรอ
ไอ้คำว่าแม่ไม้ไม่จำเป็นต้องผัวตาย ไม่จำเป็นต้อง เอ่อคู่รักไม่จำเป็นต้องตายอาจจะเป็นหย่าร้างกันอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืมอืมเยอะมาก
เข้าใจว่า
เออ
เออไม่ได้ตายคือจากการหย่าร้างการเลิกลากันอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นไม้
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เข้าใจไหม ถ้าทุกคนเคยดูคลิปย้อนหลังไปดูคลิปย้อนหลังพวกเราก็จะรู้ว่า
อืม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 ใช่ใช่
จอห์นนี่ก็คือ ภรรยาเสียไปแล้วก็คือคุณจันเพญเนาะแต่เสียไปแล้วเราก็ได้ทำบุญให้แล้วนี่ใช่ไหม
อืม อืมสาธุแม่เลย
เราคุยเรื่องเราดีกว่าคุยเรื่องไอ้จอห์นแล้ว
เออสงสัยมึงเกิดคุยเรื่องกูทำไมวะ
ไม่เป็นไรสรุปแล้วที่นั่งอยู่นี่มีแต่ไม้ไม้ไม้
เอาเราเรียกว่าคนเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมา มันมีเรื่องราวในตำนานในชีวิตผ่านมา
อะไรนะ
บางทีคำว่าเป็นไม้ของพวกเราก็มันอาจจะมันจะอาจจะได้สอนคนอื่นได้ก็ด้วยก็ได้
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงเรื่องความรักทำไมถึงเป็นไม้ทำไมถึงเกิดการหย่าร้าง
ใช่ใช่
นะว่าเอาไหนๆถามเรื่องนี้แล้วถามหน่อยดีกว่า
อะไรอีกแม่มาก็อีกแล้วเป็นยัง
เอา ตรงมือเป็นจะถือว่าเป็นโสดนั่นหรอ
อืมหือจ้ะโสด
โสดมาจากปีแล้ว
อืมมันหมดเลยนะจะถามเป็นปีก็เอาเป็นว่าโสดแล้วก็
เอาเอา
<laughs> อย่าไปสนใจว่ามันจะผ่านมาแค่ไหนเอาแค่ว่าปัจจุบันกับพ่อมื่อนี้มื่อนี้เอามื่อนี้โสดโอเค
เอาเอาชีวิตปัจจุบันก็คือโสด
อืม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 
นะครับก็คือผ่านเรื่องเล่ามาอย่างหลายอย่าง
อืมอืม
ถือว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกใหญ่แล้วเนี่ยนี่ลูกไส้มีลูกไส้ใหญ่แล้ว
อืมอืมมสองเหรอ
ภูมิใจว่าภูมิใจว่าที่เจ้าของเลี้ยงลูกมาได้ใหญ่ปานนี้
อืม โคตรภูมิใจทุกบาททุกสลึงหามาด้วยลำแข้ง
ลูก
ภูมิใจมาก
อืม
ลูกเขาน่ารักเลยนะ
อืม
อืมอืม
ลูกเขาน่ารักมากเลยเมื่อกี้คุยกัน ลูกเขาเดินมาหยกมาไหว้ผมบอกว่า เนี่ยพี่จอมผม เอฟ ซี ครับ ผมถามอ๋อเป็น
<laughs>
เอฟ ซี ของพี่เรือเหรอเขาบอกไม่
อืม
เอฟ ซี พี่จอนโดยตรงครับ น่ารักมากเลยอ่ะ
อืมแค่นั้น
<laughs>
กูไม่ได้ว่ามึงอย่าพูดมากเขายิ่งแพ้ทางชาวต่างชาติอยู่เนี่ย
อะไร
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาแพ้ทางเขาแพ้ทางเขาแพ้ทางต่างชาติ อืม
อีอย่างนี้อีอย่างนี้
ล่าสุดต่างได้ยินข่าวว่าต่างชาติเขาก็ ไปแล้วใช่ไหม
ไม่คิดว่าเรามามั้งเหรอ
อะไรนะ
ไม่คิดว่าเรามามั้งเหรอ
ก็ไม่รู้เขาไปหรือว่าเราเราหนีเขา
อืมผ่านได้ไหมไม่ไปเราถึงหรอโอ๊ยมันไม่ประโยชน์เอาเป็นว่า
โอ้ยเนาะ เอากับคน คนเบิ่งคนหูอยู่เด้พูดติดตามหน่อยเพิ่น
ไอ้เหลือ
เอา
ก็หู
ไอ้ไอ้เหลือ
เป็นอ๋ออะไรเนาะ
เรื่องพวกนี้มึงก็ไม่น่าถามก็เรียกว่าเสือกแต่แต่จริงๆจอน จอนก็อยากรู้นะ
อืม
โอเคโอเคบอไม่มีอะไรคนเราอ่ะคือพี่น้องหน่อยหน่อยหน่อยจะบอกอย่างนี้เนาะ วันหนึ่ง ถ้าเรามีบางอย่างอยู่เนี่ยแต่เราอย่าไปยึดติดว่าเราจะต้องมีตลอดไปหรือต่อไปเพราะทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติค่ะวันนี้เรามีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีก็ได้วันนี้ใช่พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตกับปัจจุบันแล้วก็มีสติเนาะจะมีสติแล้วจำไว้อย่างนึงห้ามลดคุณค่าตัวเองเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ช่างให้รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหนจำไว้ว่าแบ่งพันหนึ่งคนลอยคนพันคนสี่เหยียบสี่ยำซ้ำใดเฮาหยิบขึ้นมากะยังมีคุณค่าหนึ่งพันคือเก่านอกจากโตเฮาคือกันไม่สิว่าจังไดก็สร้างแห่งหูโตของเฮาหูค่าของเฮาห้ามลดค่าตัวเองเด็ดขาด
อืม
นอกจากอยู่กับปัจจุบันบ่ว่าอีหยังมาเราก็ไปมาเราไปเป็นเรื่องธรรมดามันก็เป็นธรรมดาพวกเพื่อจากจ้ะมันเป็นสัจธรรมจ้ะพี่น้องจ้ะนอกจากไม่เสียใจไม่เป็นไรเราเก็บเวลาดีๆไว้
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือคนดูเออถือว่าคนคนดูเขาได้แบบหลักความคิดด้วย
ใช่แมนแมนจ้ะพี่น้องจ้า
ใช่ไหมเพราะเราผ่านมาถึงอายุป่านนี้เราสิ่งที่เราพูดไปมันไม่ได้ไร้ค่า
ใช
มันได้สอนเด็กรุ่นน้องที่ขึ้นมาปั๊บ
่ ใช่ลูกจำไว้เลยใช่อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเนี่ยคือของฉันของฉันของฉันมันไม่มีอะไรเป็นของใครเลยไงอย่ายึดติดจ้ะอย่าพากันยึดติดพ่อเสียไปอย่าสภาพกันปุ้มไฟให้คิดฮอดพอคิดฮอดแม่คิดฮอดกับของเนี่ยมันยังมีวันข้างหน้าอยู่โลกเรามันยังสดใสสวยงามนะจ๊ะอย่าไปยึด
ใช่ไหม อืม
เรา
ติดกับใคร
ระหว่างข้างหน้าที่จะหาคนใหม่นะ
อันนี้ไม่ปฏิเสธหรือตอบรับเพราะว่าเรามองไม่เห็นบอกแล้วว่ายังไม่รู้เลยพรุ่งนี้จะกินอะไรนึกออกไหมคะถ้าสมมติว่ามีอะไรดีเราก็เปิดใจคือเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้าเผื่อมีแบบคนดีๆเราก็สมมุติสมมุติว่ามีคนดีๆเข้ามาถ้าศึกษากันแล้วเป็นแฟนไม่ได้เราก็เป็นเพื่อนกันได้มันมีหลายสถานะเนาะไอ้เนาะมันบอกเป็นเพื่อนที่ดีที่รักกันเนี่ย
เรา ชอบ คนไทยหรือฝรั่ง
น่าแหละเตะเข้าข้างแล้วจริง
อะไรกูแค่ทางเฉยๆเหรอ
อยากถามอยากถามได้บอกข้านะ
เหรอ
อ่าตอบตอบไหมนะ
เอาก็ถามอีพี่เหลืออีพี่เหลือมันรู้ไอ้เหลือห่วยเหลือหัว
ชอบคนไทยหรือฝรั่งมันถาม เฮ้ยเขาสเปคเขาสเปคต่างชาติ
ถ้าอยากได้ความแน่นอนเข้ามาในชีวิตอะ คบกับเอ่อ ก็คนอย่างพวกเรานี่แหละ
ทำไมทำไมทำไมมันสายตาต้องมองกูแบบอะไร
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า
เอาตอนนี้
ไอ้ถามเนี่ยทุกมือเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียวเมื่อยปะ
จ้าจ้าว่า หืม เมื่อยเมื่อยในทางไหน
แบบเมื่อยท้อแท้แบบโอ้ยคือเมื่อยแท้ เดี๋ยวสิได้ออกไปหาเงินหาทองอะไรก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินยังสิ
อืม อ๋อบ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 ออันนี้บออันนี้ไม่เลยอีหลีใจพี่น้องจ๋าหน่อยบ่เคยเมื่อยบ่เคยแบบท้อแท้ว่าคือหน่อยเป็นคนแบบภูมิใจ แปลกไหมหน่อยสิเป็นคนบ้าบางอย่างว่าบ่ฮู้แต่ว่าหน่อยเป็นคนภูมิใจในตัวเจ้าของหน่อยภูมิใจที่หน่อยสามารถเลี้ยงลูกของหน่อยมาเองได้ว่าสองหน่อยภูมิใจที่หน่อยมีงานมาฮอดทุกมื้อนี้สามหน่อยภูมิใจที่หน่อยมีบ้านมีทุกอย่างคือหน่อยเป็นคนแบบรู้หน้าที่น่ะเพราะเขาเห็นเราก็ภูมิใจในหน้าที่เจ้าของอะมันมันก็เลยบ่มีคำว่าเมื่อยแต่คันถามว่าท้อแท้ไหมท้อแท้ท้อแท้กับบางสถานการณ์เนาะจ้ะบางสถานการณ์หมายถึง
อืม
เฮาเฮ็ดอีหยังลงไปเต็มที่กับใครบางคนจังซี่เนาะจ้ะเฮาเฮ็ดลงไปเต็มที่แต่ feedback จากคนคนนั้นที่เฮาเฮ็ดไปเพื่อเขาเนี่ยมันดีดกลับมามันคือเราทำอย่างนี้ แต่เขาดีดกลับมาหาเราแค่นี้จังซี่นะจ๊ะอันเนี้ยอันเนี้ยท้อแท้นี่เมื่อยท้อจนแบบว่าทำไปเพื่ออะไรสุดท้ายก็ถอยกลับมาจ้ะสิท้อกับแบบนี้หลายกว่าจ้ะ
เวลา
กับลูกกับนี่บ่เคยท้อ
เวลาท้อเวลาท้อสิลูกฮู้บ่แล้วลูกเคยให้กำลังใจบ่
หูจ้ะเพราะหน่อยสิเป็นคนบ่ปิดเพราะว่าเวลามีปัญหาหยังก็สิเว้าให้ลูกฟังเบิดแล้วลูกก็สิมากอดแฮงลูกชายหน่อยด้วยจ้ะลูกชายหน่อยนี่แฮงสิ
ลูกนี่ให้กำลังใจบ่
โอ้ยให้กำลังใจมากอดไม่เป็นไรแม่
เขาให้กำลังใจแบบไหนลักษณะแบบไหน
อันคือจังแม่หายแม่ขัดแม่เมื่อยแห้งค่ะครับ
ฮะ เคย
ให้กับลูก
เคยร้องไห้ให้ลูกเห็นด้วย
ใช่ใช่คนอื่นหน่อยไม่รู้นะแต่หน่อยบอกแล้วว่าหน่อยกับลูกเนี่ยคือเพื่อนกันคือรู้ทุกเรื่องเหมือนเพื่อนมีแฟนลูกมีแฟนเนี่ยเขาก็เล่าหน่อยมีอะไรหน่อยก็เล่า
อ่าวิธีวิธีเขาปลอบเขาปลอบยังไงเวลาเราเขาเราร้องไห้ให้เขาเห็นเนี่ยเขาปลอบเราไง
ก็เวลาเนี่ย หน่อยมีปัญหาอ่ะอ่ะอย่างวันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งหน่อยเหนื่อยมากเหนื่อยแบบ คือมันมันเหนื่อยใจมากไม่ได้เกี่ยวกับลูกนะคะเกี่ยวกับเนี่ยสถานการณ์ที่หน่อยเล่าให้ฟังเหนื่อยมากพอเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านวางกระเป๋าลูกชายนั่งอยู่วางกระเป๋าแล้วหน่อยก็เดินเข้าไปกอดลูกแล้วก็ร้องไห้กับลูกก็พูดกับลูกลูกหน่อยชื่อแทนคุณแต่หน่อยจะเรียกพี่แทนพี่แทนแม่เหนื่อยมากแม่เหนื่อยใจมากลูกแล้วก็ร้องไห้กับลูกแล้วก็กอดลูกลูกหน่อยเล่นเกมอยู่ก็วางทุกอย่างแล้วเขาก็จะกอดต่อแล้วเขาบอกไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วแม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือลูกชายอะลูกชายคนนี้กอดขึ้นหน่อยก็รู้ว่าเป็นคือหมู่กัน คืออย่าลืมว่าหน่อยมีกันแค่สามคนแม่ลูกพ่อแม่หน่อยก็ตายไปแล้วหน่อยพวกคุณสิไปกอดไผหน่อยพวกคุณสิบอกว่าไผหน่อยก็ได้แค่ก็ลูกแค่นั้นเองจ้ะก็ลูกชายจ้ะกอดมันปอบ
อืม
นี่คือลูกชายหน่อย อืมหน่อยเล่าทุกเรื่องให้ลูกฟังนะลูกรู้หมดทุกเรื่อง
อ๋อแล้ว อ่าจังอกหักก็บอกให้ลูกฟัง
บ่เคยอกหัก
<laughs> เอออ๋อจังแล้ว
ไม่เคยอกหัก
อ๋อ
บ่เคยอกหักมีแต่
เรื่องความรักเนี่ยเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเคยพูดให้ลูกฟังไหม
อืมอืม พูดลูกรู้หมดลูกรู้หมดสิเรียกว่าอกอกหักจังไดเพราะเขาหูว่ากับหน่อยบอกเลยว่าพอเราเดินไปถึงณจุดหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราก็แค่ถอยออกมา แล้วเราก็บอกเขาแล้วมุกใช่แค่นั้นเองไม่ได้อกหักแบบอุ้ยไปเลยไปเลยฉันไม่เอาเลยบ่แมนไม่ได้อ๋อโอเคค่ะบาย
move on เขาเรียก move on ฟังมา อืมมาถอยตัวออกมาเอง
แล้วก็ถอย ถูกค่ะถูกค่ะแต่ก็บอกแล้วหน่อยเป็นคนรักตัวเอง
อ๋อ อื
หน่อยเห็นค่าตัวเองเสมอว่าจำเป็นต้องไปเอียงอะไรมากมาย
ม มันก็คือย้ำอีกทีว่าชีวิตปัจจุบันถ้าเกิดว่าจะมีคนเข้ามาหาเรา
อือหือ
ยังตอบรับบ่
ถ้าก็ศึกษากันไป ถ้าดีก็เออก็ดูกันไป ก็ไม่ได้ปิดกั้นโอเคเอาอย่างนี้ก็คือไม่ได้ปิดกั้น
อืมสรุปแล้วคนไทยหรือต่างชาติ
จ้ะ <laughs> ทำไมมันต้องถามว่าคนไทยหรือต่างชาติก็เอาเป็นว่าถ้าดีก็คบกันไป
อ่าเพราะฉะนั้นเราเซอร์ไพรส์
กับพ่อเอาเดี๋ยวกันพ่อบอกว่า ต่างชาติเดี๋ยวคนไทยเอาเป็นอย่างคนไทยเป็นอย่างคือ นึกออกว่ามันจะมีคำถามเข้ามาตลอดเพราะฉันก็เอาเป็นว่าพูดกว้างๆว่าใครดีก็ดูกันไป
อ่า
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครสักคนจบโอเคป่ะ
อ่า อืม ไม่มีขีดกั้นว่าคุณจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทย
ไม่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  อืมอืมอืม
คนที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าขอให้คุณเป็นคนดีเพราะ
ใช่แต่ต่างชาติเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นวันนี้
พูดยังไงวะกันแต่ต่างชาติต่างต่างชาติเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต่างชาติเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์คุณลำดวนนะครับ
ยัง
ก็คือเขามาด้วยนะครับ เราแล้วเรารู้มาว่าคือลำดวนเนี่ยก็คือชอบคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นเป็นเวทีของเขาแล้วครับ ปรบมือต้อนรับคุณ <laughs>
เล่นไง
เอา
นึกว่าไทยอะ
มีอะไรจีบเขาไหม
พูดพี่น้องพูดพี่น้อง
ถือว่าวันนี้เรามานั่งกินข้าวแล้วก็ได้พูดคุยให้หายคิดถึงเอาพูดคุยกับแฟนบางรักซอยเก้าหน่อย
จ้า
ฝากความคิดถึงคิดฮอดไปถึงพี่น้องเราหน่อยเร็ว
โอ้ยลำดวนคิดฮอดแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้าที่ยังบ่ลืมลำดวนแล้วก็บ่ลืมไอ้รวยเด้อจ้าขอบคุณแม้แต่ของช่องหน่อยเองกับถามหาแต่ไอ้รวยถามหาลำดวนแบบสาวกเหนียวแน่นมากมีแต่ผู้ถามหายามใดสิเล่นละครนำกันอีกยามใดสิมาเป็นคู่กันอีกจังซี่จ้าสิทาเบิ่งมาสั่นจ้าอันนี้ก็บ่ฮู้อนาคตหน่อยบอกแล้วอนาคตบ่ฮู้เนาะจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้กันแล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วให้หายคิดถึงแล้วคิดถึงทุกคนขอบคุณทุกคนที่ยังรักที่ยังมีลำดวนแล้วก็มารวยบางรักซอยเก้าอยู่ในใจเนาะจ้าเนาะเหนียวแน่นมาก
ครับผม <laughs> ผมเล่นละครกันหน่อยจนวันหนึ่งนะ จนวันหนึ่งเนี่ยผมไปเติมน้ำมันผมเติมหนึ่งพันบาท ไอคนที่เติมน้ำมันเด็กที่เติมน้ำมัน มันก็กดเติมน้ำมันแล้วเราก็หันไปเฮ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันยี่สิบหนึ่งพันสามสิบหนึ่งพันห้าสิบหยุดปึ้ง เด็กมันเดินมา แทนที่เราจะมองในภาพความมันดีเรายังติดมันยังติดอยู่ในใจอยู่เลยบอกเอาน้องพี่เติมพันหนึ่งกำลังยื่นกดกระจกลงจะยื่นแบงค์พันให้เขาพี่พี่เติมพันหนึ่งทำไมพันห้าสิบอ่ะ
อ่าอ่า อือหือ
บอกอ๋ออีกห้าสิบบาทผมฝากให้ลำดวนครับนี่
โอ้ ย
อย่างนี้จริงๆเลย
น่ารักมากถ้าได้ดูนะคะลูก
อ่าน้องอยู่ปั๊มตรงแต่
น้องขอบคุณมาก ตรงไหน
นี่มันกี่ปีแล้วมันหัวออกแล้วมั้งป่านนี้
โอ้โห ใช่
ปั๊มตาดาวตรงเอ่อนวมินทร์
อ๋ออุ้ยนานมากแล้วน้องอาจจะแบบว่าไอ้นี่ไปแล้วแต่ก็ขอบคุณถ้าเผื่อน้องผ่านมาได้ดูเนาะขอบคุณมากค่ะแต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้พี่เหลือมันก็ยังไม่ให้พี่เลยนะห้าสิบบาท
ตรงนวมินทร์ ใช่
เออ
<laughs>
แล้วแล้ว
<laughs> พี่ต้องไปพูดเดี๋ยวไม่รู้เลย
แล้วที่ฝากห้าสิบบาทไปไปถึงลำดวนเนี่ยเขาเพิ่งมาผุดวันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
นั่นนิสัย
นิสัย
อ่ะมันก็ไปดูแล้วเดี๋ยวในถังน้ำมันกูห้าสิบบาท
โอเค
วันนี้ขอบใจหลายๆเด้อที่ให้ไอ้มายามบ้าน
ขอบคุณหลายๆที่ไอมาหาที่กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมือหน้าเดี๋ยวไอไปพอตั้งชาติไปพอนิโกมิโกสิติดต่อให้
บ่ต้องบ่ต้องสันไอายบ่ต้องคันแม่นของน้องเดี๋ยวเพิ่นก็มาหาเองเออถ้าเป็นของเราเขาก็มาเองเอาอิหยังกันกับบ่อยู่พี่น้องคันบ่แม่นสิสิแล่นตามกันได้ก็บ่ได้พี่น้องอยู่ซื่อๆคันแม่นเดี๋ยวก็มาเอง
แม่นว่า อ่ะพอต้องคิดหลายพอต้องฟุ้งซ่านอยู่เลี้ยงลูกไปจังซี่แหละเลี้ยง
จ้ะ เนาะ แม่นแม่นจ้ะแค่ให้พี่น้อง อุดหนุนสินค้าให้หน่อยเด็กเลี้ยงลูกกับพ่อแล้ว <laughs> ไม่มีผัวไม่ตายแต่ถ้าไม่มีเงินน่ะตาย
อ่า อ่ะ โอเค เอาขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับผม
โอเค จ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย